รอนนี โอซุลลิแวนผงาดคว้าแชมป์รายการเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2024 สมัยที่ 3 ไปครอง และรั้งมือหนึ่งของโลกต่อไปค่ะ เริ่มต้นที่ section แรก เฮียรอนโดนจัดทรัมป์แทงข้างเดียวออกนำไปก่อนถึง 0-4 เฟรม โดยแมตช์นี้เฮียรอนเล่นได้ใจเย็นมากค่ะ จนจัดรนและแทงเสียเอง ตามกลับปนทำให้ตาม 3-5 เฟรมใน section แรกค่ะ ต่อมา section ที่ 2 จัดยังคงหนีห่างไปในเฟรมที่ 9 เป็น 3-6 เฟรม แต่เฮียรอนอาศัยประสบการณ์และเครื่องร้อนกด 6 เฟรมรวด ขึ้นแทนเป็น 9-6 แต่จัดไม่ยอมค่ะ ไล่ขึ้นมาเป็น 9-7 ในเฟรมที่ 16 โดยสุดท้ายเฮียรอนนี้ก็ปิดความหวังของจัด ปิดแมตช์ไปที่ 10-7 เฟรม คว้าแชมป์ไปครองในที่สุด ทำให้รอนนี่โอซุลลิแวนคว้าเงินรางวัล 100,000 ปอนด์ ส่วนจัดทรัมป์รับไป 40,000 ปอนด์ค่ะ ส่วนรางวัลเบรกสูงสุด ชอนเมอร์ฟี่ได้ไปโดยทำได้ 145 แต้ม รับเงินรางวัล 15,000 ปอนด์ ทำให้รอนนี่คว้าแชมป์ไปถึง 4 รายการในฤดูกาลนี้ และได้แชมป์ 3 รายการในช่วง 2 เดือน ยังคงอยู่ในเส้นคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 8 ต่อไปค่ะ